ซีคอน ดึง บอย โกสิยพงษ์ เรียบเรียง LIVE and LEARN เวอร์ชั่นใหม่ ผ่านเสียงละมุนของ ปั่น ไพบูลย์เกียรติ เขียวแก้ว แคมเปญ ซีคอน ส่งต่อด้วยใจ สานต่อผู้บุกเบิกธุรกิจรับสร้างบ้านในไทย กว่า หกสิบสาม ปีที่ซีคอน บริษัทผู้บุกเบิกธุรกิจรับสร้างบ้านในไทย ล่าสุดได้สร้างสรรค์กลยุทธ์การตลาด หยิบเสียงเพลงและดนตรีมาใช้เพื่อตอกย้ำ brand loyalty และ brand awareness กลุ่มเป้าหมายใหม่ ด้วยการร่วมมือกับ บอย โกสิยพงษ์ นักแต่งเพลง นักร้อง และโปรดิวเซอร์ชื่อดังของไทย เลือกเพลง Live and Learn มาเรียบเรียงใหม่ในแนวดนตรีดรัมแอนด์เบส ขับร้องโดย ปั่น ไพบูลย์เกียรติ เขียวแก้ว และกลม เดอะวอยซ์ บอกเล่าเส้นทางเรื่องราวตลอด หกสิบสาม ปี ในธุรกิจของซีคอนที่ไม่เคยหยุดพัฒนาศักยภาพและการบริการ ด้วยการนำโจทย์มาเป็น solution ใหม่ๆ เติมความต้องการของผู้บริโภค ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง จนได้รับการยอมรับเรื่องคุณภาพและบริการต่อเนื่องตลอดมา
ความรู้สึกหน่อยค่ะที่ได้ร่วมงานกับซีคอนก่อน
ก็คือทางซีคอนนะครับ เป็นลูกค้าที่ สำหรับเรื่องเพลงเนี่ย เป็นลูกค้าที่ brief ตรงเข้าใจง่าย แล้วก็ทำงานเร็วนะฮะสำหรับผมก็ประทับใจมากนะฮะแล้วก็ เอ่อทำเพลงแบบ ไม่ต้องการ hard sell ซึ่งแบบซึ่งผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เอ่อ น่าประทับใจ เพราะว่าเพราะว่าการที่จะมีลูกค้าใจกว้างอ่ะก็ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในลูกค้าที่น่าประทับใจมากๆครับผม
เอ่อ ผมเองก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาส เอ่อ ร้องเพลงก็ถือว่าเป็นงานใหม่นะครับ แต่ว่าเราได้มีโอกาสทำงานกับคนที่เรารู้ เราเชื่อใจเขาได้ คืออย่างน้อย
อืม
คุณบอยนะครับที่ได้เอาเพลงนี้มาให้ผมร้อง แล้วก็เชื่อว่าผมร้องได้นะครับ
อืม
ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็เป็น
อืม
ถือว่าเป็น เป็นแนวใหม่ของพี่ดีกว่า
อืม
ถ้าฟังแล้วจริง ๆ คนจะฟังว่าพี่ร้องเพลงช้า ๆ ซึ้ง ๆ เสียส่วนใหญ่นะครับ
อืม
แต่ครั้งนี้มันเป็น เป็น เอ่อ มันเป็นการร้องอีกอย่าง แล้วก็จังหวะเพลงก็จะบอกว่ามัน มันไม่ใช่อย่างเก่าแล้วครับ
อืมอืม
นะคะอย่างพี่บอยทำไมถึงเลือกเพลงนี้คะ
เพลงนี้จริงๆทางทางซีคอนนะครับเป็นคนเลือกมานะครับผมแล้วก็เอ่อทางพี่กิ๊ดที่เป็นผู้กำกับอ่ะก็พี่กิ๊ดก็เอ่อ
อา
แนะนำแนวทางว่าเป็น Drum and Bass นะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่เป็นแนวทางที่ผมนึกออกมาก่อนว่าเอ่อเพลงนี้มันจะไปในทางนี้ได้แต่พอแกให้โจทย์มามันก็รู้สึกท้าทาย พอเราได้รับการเหมือนกับได้รับการท้าทายนี้ก็รีบทำเพราะอยากตื่นเต้นแล้วพอทำออกมาแล้วพี่ปั่นร้องแล้วโอ้โฮ เราก็รู้สึกดีใจที่ เออ ใน ใน ในเพลงนี้มันมีรูปแบบนี้ออกมา แล้วก็ที่เราชอบด้วยครับผม
ระหว่างทางเนี่ยมันยากง่ายแค่ไหนคะ
ระหว่างทาง คือพอดีเวลาโดน บรีฟ ชัด ๆ เนี่ย มันจะไม่มีอะไรยากเลยครับ มันจะแบบว่ามันจะลื่นไหลมาก อันนี้ อันนี้ลื่นไหลแบบลื่นไหลจริง ๆ นะครับ แล้วก็การเวลาส่งไปให้ feedback เนี่ย ก็ได้รับการตอบรับ ได้การตอบที่เร็ว เพราะการตอบที่เร็ว งั้นมันเหมือนกับเราจะต้องตัดเสื้อหรือตัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้ มันได้ชุดที่เร็วแล้วก็ดี อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างในเวอร์ชันนี้มันจะมีความพอฟังคนฟังแล้วมันจะรู้ถึงรู้สึกถึงความแบบในยุคปัจจุบันหรือมีความทันสมัยอะไร
รู้สึกถึงความอยากจะโยก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อาใช่ครับ
แล้วแล้วก็พี่ปั่นก็จะถ่ายทอดไว้ได้
ใช่
ได้ ได้ ได้ดีมากอะ คือว่าพี่ปั่นก็จะ ก็ ก็ groove ไปกับเพลงนะครับผมแล้วเสียง
ครับ
เสียงพี่ปั่นเป็นเสียงที่เหมือนกับเสียงสามัญประจำบ้านอะนะครับ คือเราได้ยินกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้วก็มาอยู่ มาอยู่กับเพลงที่ทุกคนก็รู้จักอยู่แล้ว แบบอยู่บน อยู่บน groove ที่ ที่ เอ่อ อยู่ในร่วมสมัย ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ ดี ที่ดีอะครับผม
แต่อย่างที่น้องบอยพูดนะครับ คือพอผมไปฟัง เอ่อ เพลง beat แบบนี้เนี่ย ผมก็นอกจากเพลงที่เขาให้เป็น เอ่อ Demo มาแล้วนะครับ ผมก็ไปฟังเพลงที่ลักษณะคล้าย ๆ อย่างเงี้ยว่าเขามียังไง
อืม
เป็นยังไง อะไรบ้าง
อืม
แล้วก็เราก็มา apply กับตัวเราเอง ตามธรรมชาติของ
ใช่ๆโอ้
ของเราเองอะครับ
พี่ปั่นเป็น เป็นศิลปินที่แบบรุ่นแบบ โพรเฟสชันนัล ขนาดนี้นะ แต่ทำการบ้านเยอะ เป็นคนที่แบบว่าทำการบ้านเยอะมาก
เพราะเราไม่เคยร้องมาก่อนนะครับ
ครับๆ
ก็ต้อง ต้องทำการบ้านแล้วฟัง
ครับ
ยากง่ายแค่ไหนคะอยู่ในห้องอัดนานไหมแป๊บเดียว
โอ้นานไหมไม่นานไม่นาน
ไม่นานไม่นานพี่ไม่นานพี่ คือพี่ปั่นแกเป็นมนุษย์ทำการบ้านจริง ๆ นะครับ เคย เคย เคยทำงานกับแกมาหลายเพลงเนี่ย ก็รู้สึกว่า มาถึงแล้วพี่ปั่นฟันโชะ ๆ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  เลยอะ ครับผม
เรากลัวคนเขาจะว่า ว่า ไม่ได้เรื่อง
ไม่จริงอะ ไม่จริงพี่ <chuckles>
เออ ๆม ไม่นะแต่ว่าไอ้ความกลัว ความที่คิดว่า
ครับ
เอ๊ะ มันจะดีไหม ไม่ หรือไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็บอยก็ ก็ ก็ช่วยคุมว่า ว่าว่า
อืม
ว่ามันจะไปทิศทางไหน อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็มันก็ได้ไปตามที่เขาต้องการอะนะสรุปแล้วครับ
อือๆ อืม
อันนี้เป็นการกลับมาร่วมงานกันในในรอบนานแค่ไหนคะ
เออ
ปี ปีมั้งพี่ ปีหรือ สอง ปีอะครับพี่
เออ สอง น่าจะ สอง เกือบสองแล้วนะ
สองปีใช่ ใช่ครับพี่
เพลงนี้ออกหรือยังเนี่ย?
เนี่ยอยู่ในชุดบอยปั่นเนี่ยแหละครับพี่
<laughs>
พอได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งเป็นยังไงบ้างคะพอ
<laughs> ก็ก็คิดว่าทำอัลบัมดีกว่า ชวนชวนพี่ปั่นมาทำอัลบัมดีกว่า
<laughs>
ครับ รู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้ว ครับ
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 คิดถึงบรรยากาศเก่าๆไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือผม ก็ต้องบอกนะ ผมแฟนเพลงพี่ปั่นนะครับ แล้วผมก็ชอบแบบ คืออยู่ใกล้แกก็เขินทุกครั้ง เพราะว่าเราชอบเขามาตั้งแต่นานแล้วอะนะครับ แล้ว แล้ว ส วิธีที่พี่ปั่นร้อง พี่ปั่นถ่ายทอด ผมเห็นอีกหลายมุมมากเลยที่ ที่น่าจะถูกนำเสนอ ก็เลยอยากจะอาสาพี่ปั่นว่า เฮ้ย ขอ ผมขอทำชุดหนึ่งกับพี่ปั่นได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วทางพี่ปั่นพร้อมไหมคะ
โอ้ พร้อมเลยเนี่ย ถ้าเป็นคนนี้พี่พร้อมอยู่แล้ว
อะฮะ
บอย เอ๊ะเพลงบ้านมันกี่ปีแล้ว
ครับ โอ้โฮ บ้านนี่กี่ปี บ้านนี่ก็นานแล้วพี่ผม
โอ้โหฮะ
เพลง นานแล้วพี่
สิบ ถึงสิบห้าไหมเนี่ย
เกินไหมครับพี่ เกิน
โอ้โห
น่าจะเกือบ ๆ สาม สามสิบ มั้งผมว่า ใช่ไหมครับยี่สิบห้า
เฮ้ยถึงเหรอ
ปี ผมว่าแถว ๆ นั้นน่ะ ครับ ครับ
นั่นแหละครับ
ครับ
ที่ก็
ต้อง ต้องต้องสร้างใหม่แล้ว ให้ซีคอนสร้าง ครับ
<chuckles> ครับ
<laughs> ใช่ ๆ ๆ ๆ
พอมาร่วมงานกับซีคอนค่ะเห็นถึงมุมมองใหม่ๆณปัจจุบันเลยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่มีแบบว่าอ่าอสังหาแล้วก็เหมือนแบบอ่ามีเพลงเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่คนแบบ ทันหรือว่า
ผมว่ามันก็เป็นการดีนะ เพราะว่าตอนจริงๆธุธุรกิจแต่ละธุรกิจอ่ะมันจะมีรูปแบบของตัวเองที่ว่าเขาจะทำเปิดตัวยังไงโฆษณาตัวเองยังไง
ใช่
แต่ซีคอนเขาก็เหมือนเป็นคนที่ที่อยากจะส่งต่อ
ครับ
คือเป้าหมายจริงๆเพลงนี้หรือหรือเรื่องราวของพวกเขาเนี่ยคืออยากอยากจะส่งต่อให้รุ่นหลังๆของของพวกที่ทำงานนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเชื่อว่าทั่วไปองค์กรใหญ่ๆหรือสถาบันต่างๆเนี่ยเพลงเนี่ยมันมีส่วนเข้าไปอยู่ในในชีวิตคนเหมือนกัน
อืม ใช่ ๆ
แล้วก็ทางซีคอนก็คงคิดอย่างนี้เหมือนกันนะว่าเพลงก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนที่ได้ทำงานในองค์กรเขาอะ
อืมอืม
แล้วก็เราก็เลยเรารู้สึกดีใจนะครับที่ก่อนอื่นที่เขาเลือกเราหรือหรือเขาเพราะเรารู้จักกันก็ไม่รู้นะ <chuckles>
<laughs>
จริงๆเพราะว่าอย่าง
ไม่ มันมันลงตัวพอดีพี่เออ
นะ อย่างที่ทางบริษัทเนี่ยอย่างคุณนั่นน่ะเขาเขารู้จักพี่ตั้งแต่สมัยเขาทำงานอยู่ เจ เอส แอล รุ่นแบบสามสิบกว่าปีอะไรอย่างเงี้ยตอนที่พี่เริ่มร้องเพลงในชุดหนึ่งชุดสองอะไรอย่างเงี้ยคุ้นเคยกันแล้วเขาก็แต่ที่แน่นอนนะคือเขาก็รู้ว่าเรามีคุณสมบัติยังไงในการที่ที่เราร้องเพลงแล้วทำได้ไหมอะไรอย่างนั้นนะเขาถึงชักชวนพี่
อืม ๆ อืม
ครับผม
ผมว่าข้อ ข้อดีนะครับ ก็คือว่า การที่เราขายของแบบไม่ขายของนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ คือเอาคุณภาพเข้ามาสู้อะ มากกว่าที่จะเอา เอาอย่างอื่นอะนะครับผม ก็ผม ผมประทับใจตรงเนี้ยครับผม
ครับ
อืม
หาฟังได้ที่ไหนคะ
หาฟังได้ ก็เร็ว ๆ นี้อยู่บน บนทุกทุกสทุก
ในเพจของพวกเขา
streaming platform เลยนะครับ
เออ
ทั่วโลกเลยนะครับ แต่ว่า อ่า ในช่วงนี้ก็สามารถฟังได้ในยูทูบของ เอ่อ หรือว่าเฟซบุ๊กเพจต่าง ๆ ของซีคอนครับผม อืม
แล้วก็พี่คงใช้เพลงนี้เอาไปร้องตลอดเวลาใครจัดงาน
คือเจอพี่ปั่นที่ไหนก็เราจะได้ยินเพลงนี้
อา
อา
มันเป็นเพลงที่ดีมากครับ ถ้าเรา เราพูดถึงแล้วเรามอง เอาไม่ต้องเกี่ยวกับที่ร้องนะ เนื้อเพลงนี่ดีมาก เนื้อเพลงก็เหมือนมันเป็นเรื่องราวของ ของคนเราที่เราเติบโตมายังไง สิ่งที่เขาต้องเจอะเจอก็คือประสบการณ์ต่าง ๆ มันก็เราอยู่อาศัยยังไง
อืม
มีประสบการณ์ยังไง แล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบนั้นจริง ๆ
อืมอืม
ครับ
อืม
ส่วนคนที่แฟนๆที่รอผลงานของทั้งสองท่านอีกเนาะฝาก ผลงานนิดนึงค่ะเผื่อจะมี
อา
ก็
โอกาส
เอ่อ ก็ฝากด้วยนะครับผม ก็คิดว่าให้กำลังใจอธิษฐานพวกเรานะครับ ให้เราทำเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีใช่ไหมครับพี่
ครับ ใช่ <chuckles>
<laughs>
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากครับน้อง
ครับสวัสดีครับ
นะคะอินเสิร์ตนิดนึงนะคะยืนคู่กัน
ขอบน้องขอบคุณมาก ครับผม